สวัสดีค่ะ พี่หญิงวินซี่นะคะ วันนี้จะมาคุยกันในเรื่องของการใช้น้ำตาเทียม ซึ่งน้ำตาเทียมเนี่ยก็จะช่วยในการแก้ปัญหาของเรื่องการตาแห้งนะคะ ซึ่งตาแห้งก็จะมีสาเหตุได้หลายสาเหตุด้วยกันอาจจะเกิดจากตัวร่างกายของเราเองนะคะ ที่ผลิตน้ำตาออกมาไม่ได้ไม่มากพอ หรือว่าน้ำตาของเราระเหยออกไปได้เร็วกว่าปกตินะคะ หรือว่ามาจากพฤติกรรมต่างๆของเรา เช่น การใช้หน้าจอโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์นานๆนะคะ ก็ลืมที่จะกระพริบตาก็ทำให้ตาแห้งได้ หรือว่าเราอยู่ในห้องปรับอากาศอย่างเงี้ยค่ะนะคะ หรือว่าใช้สายตาเยอะๆ ใส่คอนแทคเลนส์นะคะ แล้วถ้าเราเกิดอาการตาแห้งแล้วจะต้องทำยังไงนะคะ หนึ่งในวิธีง่ายๆนะคะ เมื่อเกิดอาการตาแห้งก็คือการใช้น้ำตาเทียมนะคะ และปัจจุบันนี้น้ำตาเทียมก็จะมีอยู่ 3 แบบด้วยกันนะคะ แบบแรกก็คือน้ำตาเทียมแบบขวดนะคะ แบบขวดนี้ก็จะสามารถเก็บไว้ใช้ได้ยาว 1 เดือนเลยนะคะ แล้วก็แบบที่2เนี่ยก็คือน้ำตาเทียมแบบหลอดนะคะ น้ำตาเทียมแบบหลอดจะสามารถเก็บไว้ใช้ได้ 1 วันนะคะ อันนี้จะไม่มีสารกันเสีย ก็จะมีผลดีต่อสุขภาพตามากกว่าสำหรับคนที่จำเป็นต้องใช้น้ำตาเทียมเนี้ยเป็นระยะยาวนะคะ หรือว่าวันหนึ่งหยอดบ่อยครั้งเนี่ยก็แนะนำให้ใช้เป็นน้ำตาเทียมแบบไม่มีสารกันเสียจะดีกว่านะคะ และแบบที่3สำหรับคนที่ตาแห้งมากก็คือน้ำตาเทียมแบบเจลหรือแบบขี้ผึ้งนะคะและแต่ละแบบเนี้ยมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยค่ะ การใช้น้ำตาเทียมแบบแรกนะคะ ก็คือน้ำตาเทียมแบบขวด ข้อดีก็คือมันสามารถใช้ได้ยาวนานนะคะ สามารถใช้ได้บ่อยครั้งเลย ซื้อมาขวดเดียวเนี่ยเก็บไว้ใช้ได้ยาว 1 เดือนเลยนะคะ หลังจากเปิดใช้ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือมันจะมีสารกันเสียอยู่ ซึ่งสารกันเสียที่นิยมใช้กันมากในยาหยอดตาหรือว่าน้ำตาเทียมเนี่ยก็คือตัวเบนซาลโคเนียมคลอไรด์นะคะ ซึ่งหากเราจำเป็นต้องใช้น้ำตาเทียมติดต่อกันเป็นระยะเวลานานนะคะ หรือวันหนึ่งเนี่ยหยอดมากกว่า 4 ครั้งต่อวันอีก ก็จะไม่แนะนำให้ใช้น้ำตาเทียมที่มีสารกันเสีย ชื่อเบนซาลโคเนียมคลอไรด์นะคะ อาจจำไว้เลยนะ ถ้าเราจำเป็นต้องใช้น้ำตาเทียมบ่อยๆทุกวันนะคะ ต่อเนื่องเป็นเวลาหลายปีเนี้ยเราก็จะแนะนำให้หลีกเลี่ยงสารกันเสียที่ชื่อเบนซาลโคเนียมคลอไรด์นะคะ เพราะว่าตัวเบนซาลโคเนียมคลอไรด์นี้ค่ะ สามารถไปสะสมที่กระจกตานะคะ แล้วก็ทำลายเซลล์ผิวกระจกตาได้นะคะ เพราะฉะนั้นจะก่อให้เกิดอาการตาแสบหรือรู้สึกมีอะไรที่อยู่ในดวงตานะคะ เมื่อเราใช้เป็นเวลานาน เพราะฉะนั้นถ้าเรา เลี่ยงได้นะคะ เราก็เลี่ยงตัวนี้ เราก็ไปเลือกสารกันเสียตัวอื่นๆที่ ปลอดภัยกว่านะคะ เช่นโพลีควอตเนาะ หรือว่าเป็นสารกันเสียที่สามารถ สลายไปเป็นอนุภาคที่ไม่เป็นอันตรายต่อเยื่อบุกระจกตานะคะ นั่นก็คือตัว Stabilize Oxychloro Complex นะคะ หรือเรียกว่า Purite ก็จะอยู่ในยาหยอดตา เช่นยี่ห้อ cellufresh นะคะ แล้วก็ โซเดียมเปอร์บอเรตนะคะ อันนี้ก็จะไม่ค่อยมีอันตรายต่อ ผิวกระจกตานะคะ เนื่องจากว่าพอเราหยอดตาลงไปเนี่ยสารกันเสียก็จะสลายไปเป็นน้ำแล้วก็เป็นออกซิเจนนะคะ ก็จะปลอดภัยต่อดวงตามากกว่า สำหรับแบบที่2นะคะ ก็คือยาหยอดตาแบบหลอดนะคะ ประเภทนี้ก็จะมีข้อดีก็คือไม่มีสารกันเสีย ฉะนั้นปลอดภัยแน่นอนต่อดวงตานะคะ แต่ว่า ข้อเสียของมันก็คือราคาค่อนข้างสูงนะคะ ถ้าใครงบน้อยเนาะก็ไปเลือกยาหยอดตาแบบขวดที่เป็นสารกันเสีย รูปแบบที่ปลอดภัยนะคะ ไม่ผสมเบนซาโคเนียมคลอไรด์นั่นเองค่ะ วันนี้เราก็มีน้ำตาเทียมมาแนะนำ3ยี่ห้อนะคะ ก็คือ cellufresh ด้านในก็จะเป็นแบบหลอดแบบนี้นะคะ ตัวนี้สามารถเก็บไว้ใช้ได้นาน 12 ชั่วโมงนะคะ หลังจากเปิดใช้แล้ว ก็ใช้ได้ดีในคนที่ตาแห้งปานกลางนะคะ ไม่แห้งมากนะ อีกตัวสำหรับคนที่ ตาแห้งปานกลางถึงรุนแรงนะคะ หรือว่ามีแผลเป็นที่กระจกตาเนี่ยก็แนะนำให้ใช้ Vislube นะคะ Vislube ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ และสำหรับคนที่ตาแห้งมากนะคะ ก็อาจจะใช้เป็นยี่ห้อนี้ค่ะ Endura เป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ตัวน้ำตาเทียมของมันเนี่ยจะสี ไม่ใสเหมือนยี่ห้ออื่นนะคะ มันจะออกเป็นสีขุ่นนิดนึง อันนี้เป็นตัวที่ใช้อยู่เลย และสำหรับคนที่ตาแห้งมากๆนะคะ การใช้น้ำตาเทียม รูปแบบน้ำอาจจะไม่เพียงพอนะคะ ก็แนะนำให้ใช้เป็นตัวนี้ค่ะ วิดีซิกเจลนะคะ โดยการใช้เนี่ยเขาก็แนะนำให้ หยดที่บริเวณหางตานะคะ ตรงตาขาว การใช้ตัวนี้ก็อาจจะทำให้แบบตาเรามัวไปประมาณ 5 นาทีนะคะ ก็เป็นปกตินะคะ เพราะว่าในรูปแบบของมันที่เป็นเจล แต่ข้อเสียก็คือตัวนี้ก็จะมีสารกันเสียคือเซตริไมด์นะคะ ซึ่งหากใช้ไปเป็นเวลานานเนี่ย ก็อาจจะทำให้เกิดอาการแสบตาหรือว่ารู้สึกเหมือนมีอะไรอยู่ในตาได้เหมือนกันนะคะสำหรับการใช้น้ำตาเทียมนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะแนะนำให้ใช้วันละ 4 ครั้ง หรือว่าเราก็หยอดตาตามความรู้สึกนะคะ ที่เรามี เช่นรู้สึกแสบตาตาแห้งระคายเคืองแล้วเนี่ย เราก็หยอดได้ตามความต้องการนะคะ วิธีเลือกเนาะ ถ้าปกติอะค่ะ ไม่ได้ใช้บ่อยๆนะคะ ก็ใช้แบบขวดถือว่าโอเคนะคะ แต่ว่าถ้าใช้บ่อยๆ แต่ว่าเรางบน้อย ก็เลือกเป็นน้ำตาเทียมแบบขวดได้ แต่เลือกสารกันเสียที่ไม่ใช่เบนซาโคเนียมคลอไรด์นั่นเองค่ะ คนที่จำเป็นต้องใช้ต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานเนี่ย ก็แนะนำให้ใช้แบบหลอดไปเลยนะคะ ไม่มีสารกันเสียก็ปลอดภัยมากกว่านะ แล้วถ้าคนตาแห้งมากๆนะคะ ก็อาจจะใช้แบบเจลหรือขี้ผึ้งควบคู่ไปด้วยนะคะ สำหรับเรื่องของน้ำตาเทียมนะคะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ หากมีคำถามสงสัยตรงไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ Vincystyle ค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ